ในชีวิตของเราอะค่ะไม่มีถูกไม่มีผิดในชีวิตของเราอะค่ะไม่มีคำว่าล้มเหลวแล้วไปต่อไม่ได้ความล้มเหลว100 ครั้งแล้วเราชนะความล้มเหลวครั้งหนึ่งนั่นคือชัยชนะค่ะนะคะวันนี้คุณอาจจะยังขายไม่ได้ ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะขายไม่ได้เลยถูกต้องไหมคะครูคะหนูอยากส่งผลลัพธ์ครูจังเลยหนูยังไม่ได้มีบ้านหนูยังไม่ได้มีรถหนูยังไม่ได้มาโชว์ยอด18ล้าน52ล้านหนูยังไม่ได้มีผลลัพธ์หนูจะทำยังไงดีคะ คุณคะผลลัพธ์ของคุณน่ะ แค่คุณขายสินค้าได้1ชิ้นนะคะหรือว่าคุณยังไม่เคยขายสินค้าได้สักชิ้น ถ้าคุณขายสินค้าได้1ชิ้นนั่นคือผลลัพธ์ที่คุณออกมาป่าวประกาศเลยค่ะ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณเก็บงำมันเอาไว้โอ๊ยขายได้ชิ้นเดียวอายคนที่เขาขายได้ 30,000 ชิ้น ฟังนะคะเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าคุณอายไม่กล้าเอาผลลัพธ์ออกมาบอก ผลลัพธ์ของคุณมันจะไม่ขยายตัว ไปดูนะคะไปดูชนิตาแดงวิชัยสิ่งที่พูดคือสิ่งที่ทำสิ่งที่ทำคือสิ่งที่คุณมองเห็นโอเคไหมคะชนิตาไม่เคยพูดเล่นหรือไม่เคยพูดมั่วทุกอย่างที่ชนิตาพูดต้องจริงเท่านั้นเพราะจะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าอยากให้พูดอะไรให้ปล่อยออกมานะคะ ครูจะบอกว่ากว่าที่ครูค่ะจะขายสินค้าได้เป็นล้านล้านชิ้นในวันนี้ ครูก็ขายสินค้าได้1ชิ้นเหมือนคุณนั่นแหละ แล้วก็ขายได้ทุกวันไหมคุณคะไม่ใช่เทพเทวดาเนาะจะได้ปลุกเสกให้ได้ขายทุกวันเป็นคนเหมือนเราเหมือนคุณนี่แหละ วันนี้ขายได้กล่องนึงชิ้นนึงห่างไปอาทิตย์นึงไม่มีคนจิตตกค่ะอะไรวะกูก็โพสทุกวันอะไรกูก็ไปทุกช่องทางทำไมไม่ได้เพราะเราอะค่ะแบบไปกดดันแต่ถ้าเราทำมันทุกวันทำมันเถอะมันขายได้วันไหนก็วันนั้นแหละเพราะว่ากูทำเต็มที่แล้วคุณเชื่อไหมได้คนคนเดียวก็เหมือนได้คนทั้งล้านคนน่ะเข้าใจหรือยัง นี่เป็นสิ่งที่อยากจะบอกว่าอย่ากดดันตัวเองไม่ได้18ล้านวันนี้คุณอาจจะได้ 1,800 ล้านวันหน้าวันนี้ยังไม่ได้เงินล้านวันหน้าคุณจะได้10ล้านวันนี้คุณยังไม่รู้จักเงินล้านเลยแล้วจะแปลกไหมที่คุณจะเป็นผลลัพธ์ไปจับ100 ล้านให้คนที่ไม่เคยมีเงินล้านเหมือนกัน ชีวิตเราไม่ได้ตัดสินกันแค่วันนี้พรุ่งนี้นะคะ ชีวิตเราตัดสินจากการเดินทางของเราเองนี่แหละครูออกมาโชว์ผลลัพธ์ตั้งแต่ครูขายไม่ได้เลย โชว์กองสินค้าโชว์กล่องเปล่าโชว์ไปถ่ายรูปกับกองสินค้าคนอื่นเขาขายได้กล่องนึงดีใจมันขายได้เป็นร้อยเป็นล้านครูทำแบบนี้โดยไม่น้อยไม่จิตตกไม่สนใจใครหน้าไหนทั้งสิ้น แล้ววันนี้ครูชนะไหมคะชนะตั้งแต่ยังไม่แข่งขันนะคะชนะใจตัวเองชนะเวลา แทนที่ครูค่ะโอ้ยเดี๋ยวกูมีระเบิดเวลาในตัวเดี๋ยวกูก็ตายแล้วกูจะต้องทำอะไรมากมายเนี่ยก็กูอยากใช้ตอนกูก่อนที่กูจะตายไงบอกตัวเองนะไม่ได้ว่าใคร พอมึงจะทำไปเยอะแยะทำไมมึงจะใช้หมดไหมเนี่ยชาตินี้มึงจะใช้หมดไหมเนี่ยเดี๋ยวมึงก็ตายแล้วเนี่ย ฟังนะคะเราจงมีความสุขทุกวันก่อนเราตายเพราะเราตายไปเรายิ่งสบายกว่าตอนเราอยู่อีกค่ะเพราะฉะนั้นอย่าไปทุกข์ว่าเดี๋ยวมึงก็ตายตายเหรอดีตายแล้วก็หมดทุกข์ตายแล้วก็ไปใช้หนี้กรรมที่ทำมาอีกต่อไปก็แค่นั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ควรทำในสิ่งที่เรามีความสุขทำออกไปส่งความสุขออกไปครูทำแบบนี้ค่ะไม่สนใจหน้าไหนทั้งนั้นทำทำจนกว่ามันจะมีผลลัพธ์นั่นแหละค่ะทำไปเถอะเพราะว่าเปลี่ยนลูกไปทำก็ทำอยู่ดี ไปอย่างนี้ก็ทำอยู่ดีเพราะฉะนั้นทำสำเร็จแล้ว1มันจะสำเร็จ2 3 4 5เข้าใจหรือยังคะจากคนที่ขายได้1ชิ้นแล้วก็ขายไม่ได้เลยแล้วก็ขายให้ได้5ชิ้นแล้วก็ขายไม่ได้เลยแล้วก็ขายได้1ชิ้นบ้าง3ชิ้นบ้างทุกวันนี้ขายเป็นล้านชิ้นนะคะ มันก็เป็นแบบนี้นะคะ NLP เพราะฉะนั้นค่ะจงให้ NLP เปลี่ยนโลกภายในแล้ว NLP มันจะเปลี่ยนโลกภายนอกให้สนับสนุนคุณเอง อย่าคิดไปเปลี่ยนโลกภายนอกอ่ะแถมนิดนึง ฟังนะคะ อย่าคิดจะเปลี่ยนโลกภายนอกในวันนี้โลกภายนอกในวันนี้ก็คือ1โควิด2เงียบเหงา3ธุรกิจบางอย่างไปไม่ได้แล้ว นั่นคือโลกภายนอกที่คุณไม่มีวันเปลี่ยนได้ แต่ถ้าวันนี้คุณเปลี่ยนโลกภายในค่ะปรับตัวตามโลกภายนอกที่มันเป็นอยู่ตอนนี้ปรับตัวอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นโลกออนไลน์จะเป็นตัวทำให้คุณ โลกออนไลน์คือออกซิเจน ที่จะทำให้คนทำธุรกิจอยู่ได้เชื่อครูนะคะว่าตอนนี้คุณมีออกซิเจนอยู่ที่บ้านกันแล้วก็คือโลกออนไลน์จงใช้โลกออนไลน์นี้แหละค่ะมาสร้างชีวิต แล้วโลกภายนอกจะเปลี่ยนหมุนหาคุณเองดีกว่าคุณนะคะไปเปลี่ยนโลกภายนอกคือพยายามจะเปลี่ยนโลกภายนอกให้มันได้ดั่งใจกูจะไปขายเหมือนเดิมนะเมื่อไหร่จะเปิดว่าเมื่อไหร่กูจะทำได้เหมือนเดิมอย่าค่ะคุณเปลี่ยนโลกภายนอกไม่ได้ เปลี่ยนโลกภายในแล้วโลกภายนอกจะปรับเปลี่ยนหาคุณเอง เพราะครูอะค่ะเน้นเปลี่ยนโลกภายในเสมอครูจะไม่เปลี่ยนโลกภายนอก เปลี่ยนโลกภายในส่งออกไป แล้วโลกภายนอกจะสนับสนุนเราทุกเรื่องนะคะชัดเจนเนาะโอเค